โดยประมาณนะปีหนึ่งนะไม่ได้มาดูมาดู นี่ โอ้โหหน่อดูดินี่มันได้ฝนได้น้ำได้ปุ๋ยด้วยมั้งนะ
ใส่ปุ๋ยทีเดียว
ได้ปุ๋ยทีเดียวนะ
ปุ๋ยไปครั้ง
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราจะไปดูสวนไผ่ข้าวหลามกาบแดง ที่บ้านลุงสำราญนะ ตอนนี้บรรยากาศเรานั่งรถ โอ้โหรถเขาเรียกว่ารถอย่างดีเลยครับ ไปดูสวนซะหน่อยสินี่บรรยากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วนะเนี่ย แต่น่ายังมีแสงอยู่นะ ไปดูซะหน่อย เห็นว่าสวยๆเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ย ลำมันนวลสวยมากช่วงนี้ โอ้ สวยเลย โอ้โหสวยเลยนี่ ดูนอดิ โอ้สวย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  ลุงกลมมาอยู่กับแปลงไผ่ ข้าวหลามกาบแดงของลุงสำราญครับ ที่บ้านตามมางเขาสมิงตราดครับ อันนี้ลุงสำราญอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณปีนึง
โดยประมาณนะปีหนึ่งนะไม่ได้มาดูมาดู นี่ โอ้โห หน่อดูดิ นี่มันได้ฝนได้น้ำได้ปุ๋ยด้วยมั้งนะ
ใส่ปุ๋ยทีเดียว
ได้ปุ๋ยทีเดียวนะ
ใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียว
นี่ลำประมาณด้ำจอบแล้วนะเนี่ย แล้วดกกันเนี่ยหน่อสองสามสามแล้วเนี่ย
ใช่มีสองหนอสามหนอแล้วอ่ะ
สองหน่อสามหน่อแล้ว โอ้โห นี่เคยลองกินหน่อไหมมีคนถามเหมือนกันว่า กินได้ไหมแต่เราบอกกินได้ทำไมจะกินไม่ได้ นี่ดูดิ โอ้โหเฮ้ยแล้วดูหน่อมันสวยเลยเนี่ยหน่อมันออกทองทองนะสีมันออกแดงๆทองทองเนาะ นี่เป็นชิโซซัดยัม อันนี้พือกราซิลนะครับ ชื่อวิทย์ของ ไผ่กาบแดงนะครับอีกทีหนึ่งนะชิโซซัดยัมพือกราซิล นะครับเพื่อท่านใดอยาก search ดูดิมันมีบางท่านเอาไปประดับนะครับ เพราะว่านี่กาบมันส้มสวยดี นะครับ โอ้ดูแลกันอย่างดีเลย อันนี้ระยะปลูกอีกทีนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปอื่น
แถวห่าง2 เมตร
แถวห่าง 2 เมตร
ระหว่างต้นเมตร20
เมตร20คูณ2 เมตรนะครับ โอ้โห เห็นไหมพอเรามันโตอย่างนี้แล้ว มันเหมือนจะชิดแต่แล้วมันจะพุ่งนะ เดี๋ยวมันจะชะลูดสู้กัน
ก็กะดูว่ามันจะพุ่งไหมเนี่ยมันก็ขึ้น
จะชะลูดสู้กัน เนี่ยแหละต่อไปนะดูดิ
ดูโน่นโน่นโน่นดิ
ดูดิ หน่อใหญ่ๆเป้งๆนี่เขาเรียกว่าหน่อประมาณด้ามจอบแล้วอะ นี่ได้มาเห็นแล้วประมาณ1 ปีด้ามจอบแล้วครับ ผมว่าที่เหมาะสมก็คือพื้นที่ชุ่มๆแบบนี้แหละครับ แล้วมันต้องการแสงรำไร ถ้าแทรกในสวนยาง สวนปาล์มสวนผลไม้ หรือแทรกในไม้ป่าเหมาะมากกาบแดงนี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปลูกแบบนี้เลยคือปลูกชิดๆนี่นะครับข้าวหลามกาบแดง โอ้มาดูนี่ นอเป้งๆนอเป้งๆเลย โอ้สวยมากสวยมาก อันนี้เรามีพันธุ์ขายไหมครับนี่
มีครับมี
ราคายังไงบอกหน่อยอยู่กับที่ตรงนี้
ก็อยู่กับที่ก็50 บาท
50 บาทถ้าเกิดส่งอะไรก็ใส่ได้ประมาณกี่ต้นต่อตะกร้าได้ไหมเกะเตะหรือเป็นกล่อง10ได้ไหม
ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าได้10ต้นได้
ประมาณ10นะครับโอเคถ้าใครสนใจก็มาดูของพี่สำราญนะครับเพราะอันนี้กล้ามาจากเง่ามาจากเมล็ดแล้วเนาะ เบอร์โทร
0849234876 0812957536
ใครอยากมาดูเบอร์ให้แล้วแต่ว่าตำแหน่งเอาชัดๆอีกทีนี้ตำแหน่งตรงไหนนี่
ตะมาง
บ้านตะมางแต่ว่าคล้ายๆว่า
นะฮะ
Google มาเลยเหรอ
GPS ไม่ได้เลย
อ๋อ GPS ไม่ใช่ Google GPS มาถูกเลยนะโอเคครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณในการติดตามครับ
เนี่ยผมก็ลองตัดยอดดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ